ทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสีดาร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาได้ออกตรวจความพร้อมของเกษตรกรที่เขาขอเข้าร่วมโครงการจำนวน3โครงการ 1 โครงการส่งเสริมการเลี้ยงกระบือเพื่อลด พื้นที่ปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมภายใต้โครงการธนาคารโค-กระบือจำนวน4ราย 2 โครงการส่งเสริมอาชีพอาสาปศุสัตว์ระยะที่2ภายใต้โครงการธนาคารโค-กระบือจำนวน1ราย 3 โครงการศูนย์เรียนรู้การ เพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์จำนวน1รายจากการตรวจสอบพบว่าเกษตรกรมีความสนใจ และมีความพร้อมในการเข้าร่วมโครงการเนื่องจากในสภาพพื้นที่ปัจจุบันเกษตรกรประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งไม่สามารถปลูกพืชได้เกษตรกรจึงมีความสนใจ หันมาเลี้ยงปศุสัตว์ซึ่งจะเป็นการเพิ่มรายได้และก็สร้างความยั่งยืนให้กับอาชีพด้านปศุสัตว์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุธาธนาพิเชษครับ ผมเป็นเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการลดพื้นที่ควาย 5 ตัวครับของจังหวัดนครราชสีมา เหตุผลในการเข้าร่วมโครงการนี้ก็คือ เพราะว่าพื้นที่นาบริเวณนี้มันไม่เหมาะสมครับที่จะทำนา มันเหมาะที่สำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วพอดีมี ปศุสัตว์อำเภอมาแนะนำผมก็เลยเข้าร่วมโครงการครับ ขณะนี้ผมได้เตรียมพื้นที่แปลงหญ้าไว้ปลูกหญ้ากินนี่หญ้าเนเปียหญ้าหวานไว้แล้วก็ทำโรงเรือนพร้อมไว้รอรับ ควายที่จะมา 5 ตัวนี้แล้วครับ
ชื่อนางนิกรแก้วจันทีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 229 หมู่ 4 ตำบลสามเมือง อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็เพื่อจะได้ มีอนาคตที่ยาวนานค่ะ เพราะว่าถ้าเราลดโครงการตัวนี้นาก็อย่างว่าเนาะต้นทุนมันสูงทำบางทีก็แล้งมั่ง ถ้าเราเลี้ยง โคนี่เลี้ยงกระบือนี่มันก็ บางทีก็มันแล้งก็ยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แล้วก็มีทุ่งหญ้าทุ่งอะไรให้กินก็ อยู่ได้ แล้วก็เลี้ยงไประยะยาว ก็คือทำคอกค่ะ คอกก็ทำเตรียมไว้ก็แปลงหญ้าก็ ทำยังไม่เต็มที่แต่ว่าก็มีพื้นที่สำหรับที่จะลดทำให้ค่ะ พร้อมที่จะทำค่ะ